อีโรส มึงเป็นอีหยัง ฮะ มึงขี้บ่ออกติสันดานหมา มึงเป็นหยังคืออั่นเฮ็ดคลิปออกมาด่าในหลวงเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก มึงคือแล้วบ่เป็น เลาคือบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอิหยังให้พ่อกับแม่มึง ฮะ อีสันดานหมา กูก็บ่รู้จักสิหาคำใดมาด่ามึงเลย มันมันบ่สมอีหลีคำที่มาหามาด่ามึงนี่มันมันมันเปรียบบ่ได้อีหลีคำมัน ว่าเหี้ยว่าสัตว์ว่านั่นว่านี่มันเปรียบเทียบบ่ได้ดอกที่สิค้นคว้ามาด่ามึงน่ะ เลาไปเฮ็ดอิหยังให้มึง ฮะ เลาไปเฮ็ดให้พ่อให้แม่มึงล่มจมติ อั่น ไปบอกผู้นั้นผู้นี้หาหนังสืออั่น The King Never Smile มาอ่าน อีสันดานหมาเอ้ยมึงไปมึงบ่ต้องมาห่วงหน้าพ่อกูดอก มึงบ่ต้องมาห่วงหน้าในหลวงกูดอกว่าเลายิ้มหรือบ่ยิ้ม เลาเฮ็ดงานหนักสิตายเฮ็ดถนนให้พ่อให้แม่มึงขับรถเก๋งขี่อั่นไปหั้นไปนี่ได้สบายได้สบายสบายเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดหยังมึงเอ่อให้พ่อให้แม่มึงได้มีน้ำอาบ มึงคือบ่สำนึกในสันดานหมาแต่สมัยแต่กี้มึงบ่ทันได้ไปอยู่อังกฤษน่ะ มึงใช้เงินอิหยังหึ มึงมึงมึงใช้เงินอิหยังมึงมึงบ่ได้ใช้เงินไทยติ หรือมึงใช้ใบบักขามไปซื้อข้าวพ่อกับแม่มึงเอาใบบักขามหรือเอาหน่วยหน่วยบักหอยจูบไปแลกข้าวกินติ มึงบ่ได้ใช้เงินไทยบั่นเถาะ โอ้ย ไปจูบอั่นควีนอลิซาเบธฮักเลาอั่นจั่งซั้นจั่งซี้ มึงอย่าไปจูบเลาเถาะกูเหลียวโตนมึงอย่าไปเฮ็ดอิหยังซั้นอีกจักเที่ยเด้อ กูเหลียวโตนเหลียวโตนถ้าเลาเห็นคลิปมึงเลาก็สิว่า โอ้ย อั่นโรสโรสอย่าเฮ็ดอีกจักเที่ยเถาะอั่น I am คันคันคายเลาคือสิว่าจั่งซี้เนาะ เอ้ยอีห่ามึงเอ้ยไป มึงไปจูบเลาไปบอกฮักเลามึง มึงว่ามึงมึงฮักเลามึงซังในหลวง มึงรู้บ่อั่นแต่ขนาดควีนอลิซาเบธนั่นเลาก็ยังนับถือในหลวง มึงบ่รู้แน่บ่ฮะ มึงบ่รู้เลยติว่าผู้ใดฮักเลาแหน่น่ะ สันดานหมา มึงอั่นว่าอั่น ในหลวงกูบ่เคยยิ้มบ่เคยหยัง เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้มึงบ่ต้องมาห่วงหน้าพ่อกูมึงบ่ต้องมาห่วงหน้าในหลวงกูดอกว่าเลาสิยิ้มบ่ยิ้ม อั่นมึงไปห่วงหน้าพ่อมึงพู้นห่วงหน้าพ่อหน้าแม่มึงพู้นแต่ว่าอั่น อั่นตั้งแต่อั่นนั่งเบิ่งอีตุ๊กกี้เนี่ยอั่น นั่งแก๊งสามช่าอั่น อั่นเบิ่งตลกตลกนี่สิได้หัวนำเขาบ่บุเนาะ คือสิบ่ได้หัวนำเขาจักเที่ยดอก เออคือสิอุกอ่างหลายเวลาเขาหัว เวลาเห็นฉากใดตลกตลกก็คือสินั่งร้องไห้กอดคอกันไห้กับเมียพู้นล่ะพ่อกับแม่มึงน่ะ อุกอ่างหลายได้ลูกจั่งมึงน่ะ เออกูก็ จักสิ โอ้กูเห็นเขาด่ามึงแล้วกูคันแข้วคันแข้วกูบ่ได้อยากดังอยากหยังดอกเด้อบ่ได้แม่นว่ามาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้มาด่ามึงนี่ให้มัน มันมันเป็นตาด่าอีหลีสันดานหมาถ้ากูบ่ได้ด่ามึงนี่กูกินข้าวบ่ลงดอกปกติกูเป็นคนแบบ ว่าบ่ได้ด่าผู้ใดไร้สาระปานนี้เด้อ บ่เคยเลยในชีวิตสิมาด่าผู้นั้นผู้นี้อัดกงอัดคลิป ในวิดีโอกูน่ะมีแต่วิดีโอลูกกูบ่เคยปรารถนาว่าสิเอาเจ้าของมาลงวิดีโอเลย แต่ว่ากับมึงนี่มึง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 นี่คักเนาะแต่ขนาดอั่น เลือกตั้งกูยังบ่เคยไปใช้สิทธิ์จักเที่ยมึงรู้บ่เพราะว่าอิหยังเพราะว่าอั่นมันบ่มีไผเป็นตาเลือกกูนอนอยู่บ้านซื่อๆดีกว่ามันมีค่าเท่ากันนะถ้ากูไปแล้วเข้าคูหาแล้วกาบ่เลือกผู้ใดมันก็มีค่าเท่ากันมันบ่มีผู้ใดสมควรที่จะให้กูเลือกแต่ว่ามื้อนี้น่ะมึงมึงเฮ็ดให้กูได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้มาออกใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกที่สิด่ามึงป๊าดอีห่านี่เนาะปะปะปะมึงเฮ็ดให้คนคนหนึ่งเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้มึงก็ถือว่ามึงคักเติบอีโรสอีสันดานหมาอัน อันเป็นหยังมึงมึงคือบ้ามึงคือป่วงมึงอัน ผัวฝรั่งมึงอันเป็นหยังอันแปลภาษาอัน ภาษาอังกฤษแปลผิดแปลถูกให้มึงอะฟังติมึงคือมึงหึมึงฟังบ่รู้เรื่องมึงมึงคือเป็นบ้ากูก็ได้ผัวฝรั่งอยู่กูคือบ่ป่วงปานมึงอีปอบ เฮ้ยเฮ็ดให้อัน โอ้บ่รู้จักสิว่าจั่งใดอีอีห่ามึงเอ้ย อันคลิปสุดท้ายนี่กูจะแม่นอยากหัวอันขี้โพมึงนะ บ่สมเลย กูละว่ามัน perfect กูละแม่ว่ามันไปอยู่อังกงอังกฤษอัน หุ่นดีๆจั่งซั้นจั่งซี้โอ้กูเห็นขี้โพแล้วกูโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวอีผีปอบ มึงแต่ว่ามึงป่วยอีหลีน่ะมึงก็รักษาอยู่หั้นล่ะรักษาอยู่อั่นประเทศอังกฤษล่ะ มึงอย่ามารักษาอยู่ประเทศไทยว่ากูเหลือตน กูเหลือตนอั่นคนอยู่โรงบาล อันเผลอๆนี่ถ้าแม่นมารักษาอยู่โรงบาลศรีธัญญานี่กูว่าแม่นอั่นหมออนุญาตให้คนไข้เก่านี่กลับบ้านเบิดว่ะเพราะว่าอั่นเพราะว่าหยังรู้บ่เพราะว่ามึงน่ะมัน มันเกินบ้าเขาก็สิมองซุมมันที่ว่าป่วยอยู่หั้นน่ะเป็นคนดีเบิดแล้วล่ะกูว่าหมอปล่อยกลับบ้านเบิดบ่มีไผดอกอยู่โรงบาลมีแต่มึงผู้เดียว อยู่ผู้เดียวอย่าไปเล่นกับขี้ไก่เดียนเด้อถ้าขี้ไก่เดียนก็ย้านมึงอีปอบ กูว่าถ้าเห็นหน้าอีโรสนี่โอ๊ยคือสิพากันมุดดินหนีหนอนก็คือสิไต่หนีบ่ทันดอกย้านหลายย้านมึงเนี่ยย้านเสนียดมึงอะติดแต่ขนาดขี้ไก่เดียนยังบ่อยากเล่นนำมึงอีห่าเอ้ยขนาดกูว่ากูดื้อๆแต่เป็นเด็กน้อยก็ยังมีหมู่เล่นอยู่เดะมีหมู่เล่นนำนำกูอยู่แต่มึงนี่คือสิบ่มีดอกพ่อกับแม่มึงไปผสมพันธุ์อยู่ไสอีปอบฮะอยู่ทะเลจีนใต้ติ หรืออยู่ใต้อั่น ทะเลแอฟริกาหรือจั่งใดแล้วคือผสมพันธุ์จั่งซั้นคือออกมาเป็นจั่งซั้น ฮะ โอ้ โอ้กู มันบ่เหมาะสมอีหลีคำหาที่สิหามาด่ามึงนี่บ่มีอีหลี กูก็ภาวนาอยู่กูก็ขอให้ เขาน่ะรัฐบาลน่ะอั่นส่งโตมึงกลับมากลับมาไทยบัดทีนี้ถ้าตำรวจจับโตมึงไว้ถ้ามึงบินมาฮอดไทยแล้วขอร้องอีหลีเด้อค่ะคุณตำรวจปล่อยมันโลดอย่าอย่าอย่าจับมันเข้าคุกเถอะขอร้องปล่อยมัน ปล่อยมันอั่นอย่าไปให้มันไปกินข้าวอั่นภาษีประชาชนเถาะเสียดายคนไทยจ่ายเงินไปอั่นให้เป็นค่านั้นค่านี้อย่าไปให้มันกินข้าวในคุกเถาะปล่อยมันโลดปล่อยมันไว้ในถนนน่ะถ้ามึงมันสิเป็นจั่งใดมันสิตายคาตีนผู้ใดบ่ทันถึงก้าวดอกผีบ้าอยู่ข้างๆถนนก็รู้ว่ามันชั่ว มึงนี่เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งที่ชั่วระดับโลกเลยนะอีสันดานหมามึงบ่ละนับถือในหลวงมึงบ่ฮักในหลวงมึงคือบ่อยู่ซื่อๆอัน ควีนอลิซาเบธนะมึงมึงจะไปจูบเลาอีกจักเที่ยเด้อกูเหลียโตนเลา โอ้ยเลาคือสิคันคายเนาะอีห่ามึงถ้าเลาแล่นได้กูว่าเลาแล่นออกจากแบงก์ไปแล้ว อย่าไปหาเฮ็ดจักเทื่ออย่าไปหาเฮ็ดจักเทื่อแล้วตนพ่อกับแม่มึงน่ะเป็นเมืองตลกกันแก๊งสามช่าก็สิได้หัวนำเขาจักเทื่อบ่บุนี่ โอ้ยเดี๋ยวตนเล่าอีสันดานหมากูจักสิหาคำใดมาเว้าถ้าบ่ก็ได้ด่ามึงกูกินข้าวบ่แซ่บดอกมึงผู้เดียวคักๆเฮ็ดให้กูได้อัดวิดีโอคลิปออกมาด่านี่เพราะว่าในวิดีโอกูมีมีแต่วิดีโอลูกกูล้วนๆเลยมื้อนี้ อีสันดานหมาใหญ่กูได้พ้อหน้ามึงนะถ้ากูพ้อหน้ามึงนี่ โอ้กูบ่ต่อยมึงดอกกูสินั่งย่องๆขี้ใส่ปากมึงน่ะขี้ใส่หูดังมึงน่ะกูบ่ขี้แข็งพร้อมกูสิขี้แล้วแล้วกินตำบักหุ่งแซ่บๆขี้แล้วใส่ปากมึงอีสันดานหมาโอ้ยอีห่ามึงเอ้ยจับมันได้นะแม่จับมาได้มาปล่อยนำถนนประเทศไทยนี่กูว่าบ่บ่เหลือมึงน่ะบ่เหลือตายตายกับหม่อง สันดานหมา